อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกันเหมือนเดิมพี่น้องป่าข้าวอีกเหมือนเดิม เออ <laughs> คลิปไหนคลิปไหนก็ป่าข้าวป่าข้าวอยู่ อืม อ่ะคลิปนี้นี่ จะมาอธิบายให้ฟังพี่น้อง คือบางคนบางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ ว่าข้าวกลมลักษณะข้าวกลมนะมันเป็นยังไง เออ ไอเราจะใส่ปุ๋ยช่วงไหนที่มันเหมาะมากที่สุดนะพี่น้อง อืมก็เพราะว่านี่ ปุ๋ยรับรวงนี่พี่น้องมัน มันมีส่วนช่วยสำคัญนะพี่น้องในการเพิ่มผลผลิตพี่น้อง อืมในการเพิ่มผลผลิต ใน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 ช่วงที่เราอาจจะใส่ปุ๋ยรับรวงนะพี่น้องคือช่วงเวลามันก็สำคัญนะพี่น้อง อืมเพราะฉะนั้นนี่ เราต้องดูจังหวะดูช่วงเวลาของมันดีๆดูต้นข้าวของมันดีๆพี่น้อง ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน อืม เราถึงจะใส่ปุ๋ยรับรวงพี่น้อง เออ เดี๋ยวผมสิไอยกตัวอย่างให้เบิ่งพี่น้องคลิปนี้นี่ ว่า ไอไอช่วงไหนไอต้นลักษณะข้าวแบบไหนที่มันเหมาะแล้วนะพี่น้องอืม เดี๋ยวเด้อตั้งกล้องก่อน อืม ผมตัดเข่าตัดไอ้ต้นเข่ามาให้เบิ่งสามแบบพี่น้อง นี่ มีลักษณะสามแบบด้วยกัน เพื่อความเข้าใจนะพี่น้อง อืมเบิ่งเด้อ อันนี้นี่ ลักษณะที่หนึ่ง หนึ่งนี่คือต้นข้าวยังแบนอยู่ เห็นบ่ ใบมันสิเป็นแบบนี้ อืมต้นข้าวก็ยังแบนอยู่ หมุนกับฝั่งนี้แบนเอ้ยฝั่งนี้แบน ฝั่งนี้ก็แบน เห็นบ่มันจะมันจะแบนแบนแบบนี้เลยนะ อืมเห็นบ่ หมุนให้เบิ่งนี่ฝั่งนี้มันใหญ่แม่นบ่ ฝั่งนี้มันน้อยมันแบนเอออันนี้แบนและลักษณะข้าวแบนเนี่ยใบมันจะเป็นแบบนี้พี่น้องใบมันจะเป็นแบบนี้ อืมแล้วก็ป้องจะไม่ไม่ค่อยมีพี่น้อง จะยังจะกำลังชะสร้างป้องนะพี่น้องแต่ก็ยังไม่กลมอืม ส่วนลักษณะที่สองคือลักษณะนี้พี่น้อง คือนี่หมุนสามร้อยหกสิบองศานี่คือกลมหมดเลย อืมแล้วเบิงเบิงพี่น้องลักษณะยอดข้าว ยอดข้าวมันจะต่างกันนะพี่น้องเห็นบ่นี่ ลักษณะข้าวแบนจะเป็นแบบนี้นี่ส่วนข้าวกลมนี่ ใบมันสิมันจะต่างกันเลยนะเห็นบ่ การชูใบนี่มันจะต่างกันเลย อืมมันสิต่างกัน ส่วนลักษณะที่สามเนี่ยพี่น้อง อันนี้คือ ภาษาบ้านๆเขาเอิ้นว่าเขามันม่านแล้ว เออเขามันม่านแล้วมันบวมจะแตกแล้วนี่ คือลักษณะนี้เนี่ย เห็นบ่ดูลักษณะใบของมัน มันจะบวมตรงนี้แล้ว แล้วดูใบยอดมันพี่น้อง ใบยอดมันเห็นบ่นี่ อันนี้เขาเรียกว่าใบธง อันนี้แหละเรียกว่าใบธง อืมภาษาไอ้ที่เขาใช้วิชาการนะเนาะเขาเรียกว่าใบธงของข้าว ก็คือใบนี้แหละพี่น้อง คือใบสุดท้ายของข้าวนี่แหละ อืมเห็นบ่นี่ มาเปรียบเทียบให้ดู บางคนก็ยังไม่เข้าใจก็ถามแบบ <laughs> ผมกับจักสิตอบมันไหนมันถามมาหลายคนนะพี่น้อง ผมก็เลยว่าเออเอาอย่างสี่ซะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะตัดให้ดู อืม นี่ เปรียบเทียบให้เบิ้งแบบจะจะเลย อืม นี่เอาเบิ้งอืม ไอ้ที่เราควรที่จะใส่ปุ๋ยรับรวงไอ้ที่มีประสิทธิประสิทธิภาพมากที่สุดนะพี่น้อง นี่คือข้าวลักษณะแบบนี้นี่ คือต้นกลมนี่ ต้นกลมนี่ เหมาะเหมาะที่สุดที่จะใส่ปุ๋ยรับรวงพี่น้อง เออคือข้าวลักษณะตรงนี้ อืม ข้าวลักษณะตรงนี้นี่ ถ้าใส่ไปในลักษณะตรงนี้นี่ จะไม่ใช่การใส่ปุ๋ยรับรวงพี่น้อง ถ้าแบบนี้นะ จะไม่ใช่การใส่ปุ๋ยรับรวง ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าใส่ปุ๋ยเพื่อสร้างเออเขาเรียกนะ เพื่อเจริญเติบโต เออไม่ใช่รับรวงนี่ ถ้าข้าวเป็นแบบนี้เนี่ย อืมถ้าจะใส่รับรวงคือต้องให้ต้นข้าวมันกลมและมีลักษณะแบบนี้ อืมส่วนลักษณะสุดท้ายคือแบบนี้นี่ คืออันนี้เนี่ยมันมันสีมันสีโพแล้วนี่ มันจะโผล่แล้วนี่ แบบนี้เนี่ยถึงใส่ไปก็ ถึงใส่ไปก็มีประโยชน์น้อยนะพี่น้อง อืม แต่ผมแนะนำว่าถ้าลักษณะนี้เนี่ย ถ้าลักษณะข้าวเป็นแบบนี้เนี่ย คือไม่ต้องใส่แล้วนะพี่น้องบ่ต้องใส่แล้ว อืม เพราะว่าอย่างพอดี เพราะมันสิแตกอยู่แล้วนะอืม นี่ผมสิพาให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อสิพาให้เบิ่งนี่เบิ่งนี่พี่น้อง นี่มันจะแตกอยู่แล้วนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ มันสิโผล่อยู่แล้วนี่ อืม ลักษณะนี้นี่ผมว่าไม่ต้องใส่หรอกพี่น้อง เพราะว่าใส่ไปก็กลัวกลัวไอ้ต้นข้าวมันจะอ่อนพี่น้อง เพราะมันอ่อนปุ๊บนี่พวกพวกเพลี้ยพวกหนอนอะไรพวกนี้มันมันมันชอบนะพี่น้อง พอชอบปุ๊บนี่มันสิให้เม็ดข้าวนี่ เป็นเม็ดดำบางทีก็มีด้วงมีหนอนอะไรมาเจาะบ้างนะทำให้ข้าวมันตายรวงนะพี่น้อง อืม ถ้าจะใส่นะเหมาะที่สุดนะคือ นี่ลักษณะตัวนี้ เดี๋ยวสิพาให้เบิ้งคือกันตัวนี้ก็ได้จะพาให้ดูเนาะอืม เพื่อความชัวร์ นี่พ่อพาเข้าไปนี่ มันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง มันจะยังไม่มีรวงเห็นบ่ มันจะยังไม่มีรวง อืม เห็นบ่นี่ อ๋อคือบ่ชัดวะ บ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ อืมบ่ชัดก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอาเป็นว่า ข้าวลักษณะนี้นี่ เหมาะที่สุดแล้วพี่น้องที่จะใส่ปุ๋ยรับรวง แต่ถ้าข้าวกลมจะโผล่อยู่แล้วนี่บ่เหมาะพี่น้อง อืม กะคือสิเข้าใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าลักษณะข้าวนี่ ลักษณะแบบไหนเขาถึงเรียกว่าใส่ปุ๋ยรับรวง อืมกะ พอก็ก็คือว่ามันความเข้าใจของแต่ละคนก็บ่คือกันนะเนาะอันนี้ก็มาอธิบายให้ฟังพี่น้อง อืมคลิปนี้ก็ สิประมาณนี้ละวะเออก็คือสิบ่มีไผมาถามอีกแล้ววะเนาะ เออ <laughs> เออกะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องอืม ก็เพื่อเป็นกำลังใจอะเนาะเออเดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆตอบคำถามเรื่อยๆแหละพี่น้องอืมเพราะว่าถ้าลำพังไปตอบในคอมเมนต์มันก็จะรู้แต่คนเดียวเนาะเออแต่ถ้าทำคลิปออกมาตอบนี่มันจะรู้หลายๆคนนะเนาะเข้าใจหลายๆคนเป็นประโยชน์กับหลายคน อืมก็ตอบช้าตอบเร็วก็ไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เอออ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำมีละพี่น้องมันสิยาวแล้วเออสวัสดีครับผม